สวัสดีค่ะครูบีนะคะ วันนี้ครูบีจะมาสอนวิธีการเตะขาที่ถูกวิธีทำเป็นการบ้านที่บ้านง่ายๆ ไม่ยากเลยทำตามครูบีได้เลยนะคะ
เตะขาสลับกันด้วยความเร็วสม่ำเสมอ หากพร้อมกันแล้วไปเริ่มทำกันเลย เริ่มจากหาที่นั่งนะคะเด็กๆ ยกขาขึ้นมาทั้งสองข้าง ปลายเท้าชี้ไปข้างหน้า ออกแรงที่ต้นขา ปลายเท้าไม่เกร็ง นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เก่งมากค่ะ มาทำกันอีกครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ยอดเยี่ยมมากค่ะ ต่อไปจะเป็นท่านอนนะคะเด็กๆ บิดตัวลงนอน ให้ต้นขายืดออกมา ไม่พับขาแบบนี้นะคะ ให้เตะขาแบบนี้ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เก่งมากค่ะ มาทำพร้อมกันอีกครั้งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับการบ้านการเตะขาวันนี้ทำตามกันได้ไหมเอ่ยถ้าใครที่ยังทำตามไม่ได้อย่าลืมฝึกทำตามครูบีกันทุกวันนะคะสำหรับวันนี้ครูบีขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย